ขวมโคกใส่กันเลยค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูตำหน่อไม้ค่ะตำหน่อไม้ซั่วใส่กุ้ง กุ้งแม่น้ำสุกเด้อค่ะพี่น้องอืม ตาแซ่บบ่ค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อ กินข้าวสวยนำกันเด้อ เอ้ยเป็นไดพร้อมไปพี่น้องชัดไปค่ะชัดไปค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้วิดน้ำใส่กันก่อนนี่ <laughs> ตำซั่วหน่อไม้พี่น้องตำหน่อไม้ซั่วใส่กุ้งแม่น้ำค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปเบิร์ดสุภูสุคนค่ะพบกันอีกแล้วกับช่องอีหล่าหมอนกิ่วค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้พามากิน เป็นอีหยังบนนี้ กุ้งแม่น้ำตำซั่วใส่หน่อไม้ค่ะ มาพี่น้องมาโอ้ย น้ำลายแตก สดน้ำก่อนเด้อ เอ้ย แซ่บจวดอีเดีย สีดน้ำปลาใส่นมนมนมเสียนก่อนพี่น้อง จังหอม มาเด้อค่ะวันนี้ สวยน้ำกันค่ะโอ้ ยืดสูงแต่นอกวันนี้ อืม เขาเจียงได้พี่น้อง สวยแล้วค่ะ โอ้ย อืม เออ เออ ข้างหลังนี่ก็มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้สดได้พี่น้อง หน่อไม้ถุงมา
Wow.
ผักแก้ม โอ้ เอาแบบทิชชู่มาให้แน่เด้อ หน่วยใส่ข้างหรอ แซ่บจวดอีหลีป่ะ กุ้งเน้นๆเลยพี่น้อง พี่น้องจ๊ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ วันหยุดค่ะ กินไต่ต้นม่อนพี่น้องต้นม่อนหลังบ้าน ใบเขียวงามงาม เขียวงามดีเลยพี่น้องใบม่อนไหม ไปใส่ต้มปลาแดกค่ะต้มไว้ไอ้ <laughs> ปลูกไว้ใส่ต้มปลาแดก มีกกล้วยหน่อยอยู่ต้นนึงไว้แต่ห้องจานค่ะ <laughs> บุ้ย เห็ดมากเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย ค่ะขนาด ค่ะว่าพี่น้องว่า มากอ่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ค่ะ อืม กุ้งบ่ค่อยตัวใหญ่ดอกค่ะมื้อนี้ หาวัตถุดิบยากค่ะพี่น้องไอ้ช่องเนี้ย ลูกชิ้น เดี๋ยวขอปวดมะแก้ม กับสลัดคอด อืม อืมพี่น้องคะ เดี๋ยวเห็นผักขาอยู่สองหยอด ไปเอามากินก่อนเด้อค่ะ มาแกมก่อนพี่น้องมาแกมก่อน <laughs> เดี๋ยวค่ะ โอ้ ออกผักขาอยู่สองหยอดพี่น้อง จะหอมหินหินดีแท้ เออเออ ได้แล้ว ตำโต๊ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะผักขาสองหยอด โอ้ย ยากแต่เนาะ อืม โอ้เจ็บ อืม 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 น้ำมัน โอ้ เอ้ย พี่น้อง เกือบมันขวมเห็นบ่ค่ะ ช่วงนี้บ่ได้ พาพี่น้องเห็นแนวกินเลยเนาะค่ะ บ่มีเวลาแม่พี่น้องจักสิเฮ็ดเมนูหยัง ผู้ใดคิดออกบอกอีหล่าหมอนกิ่วแหน่เด้อค่ะ อยากให้อีหล่าหมอนกิ่วเห็นเมนูหยังให้เบิ่ง คอมเมนต์บอกเลยนะคะ คอมเมนต์คลิปใดก็ได้พี่น้องคลิปนี้หรือคลิปใดก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาไปอ่านถูกคอมเมนต์เด้อ อ่านถูกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง โอ้ย เบาพิษเบาถึก หิวข้าว อืม หิวข้าวคือบ่กินข้าวสิ เอาอยากกินตำ กินแน่นัวๆ เออ อืม เกือบมัน ไหลเขากว่า มีคนเอานมมาให้ <laughs> คนอยากเจ็บท้อง อืม อ๋อแซ่บจวดหลายค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีหล่าหมอนกิ่วด้วยค่ะบ่ว่าสิคลิปอ่าบ่ว่าจะเป็นคลิปใดเนาะพี่น้องคลิปกินคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ที่พี่น้องอุตส่าห์เสียสละเวลาเข้ามารับชมอีหล่าหมอนกิ่วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีเบิดทุกทุกคนค่ะความเจ็บให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ